ครับ นักศึกษาผมอาจารย์ดรนพพลอัคฮาจากสาขาวิชาวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจะสรุปเนื้อหาในส่วนของมิติและกระบวนการ วิจัยแบบผสมผสานวิธีนะครับซึ่งมีสาระสำคัญที่นักศึกษาจะต้องรู้จักนะครับก็คือมิตินะครับของการวิจัยแบบผสมผสานวิธีนะครับจริงๆการวิจัยแบบผสมผสานเนี่ยก็จะมีการผสมผสานอยู่นะครับสองลักษณะนะครับอ่าก็คือการผสมผสานรูปแบบนะครับกับการผสมผสานวิธีแต่ว่าในเนื้อหาที่เราจะพูดกันเราจะพูดกันเฉพาะในส่วนของนะครับการผสมผสานแบบวิธีเท่านั้นนะครับการผสมผสานแบบวิธีให้นักศึกษานะครับ ตั้งคำถามหรือนะครับเวลาเราทำวิจัยเชิงคุณภาพเราต้องตั้งคำถามหรือเราต้องบอกนะครับย้ำจุดสำคัญของตัวเองอยู่สองเรื่องนะครับอันแรกนะครับในมิติของเวลานะครับในมิติของเวลาหรือมิติของอาการดำเนินการนะครับก่อนหลังนะครับว่ากระบวนเราจะใช้กระบวนการวิจัยเชิงปริมาณนะครับก่อนหรือกระบวนการเชิงคุณภาพก่อนหรือทำไปพร้อมกันเลยนะครับอันนี้ก็ดูในเรื่องของมิติเวลาอันที่สองดูในเรื่องของกระบวนทัศน์หรือในดูในเรื่องของลำดับความสำคัญนะครับว่าในกระบวนการวิจัยที่เราดำเนินการอยู่นะครับนอกจากมิติของเวลาแล้วนะครับเราต้องมุ่งเน้นคำถามสำคัญในการวิจัยของเราว่า คำถามหรือประเด็นในการวิจัยของเราเนี่ยนะครับให้ความสำคัญนะครับกับการหาคำตอบนะครับที่ต้องอาศัยการวิจัยเชิงคุณภาพมากกว่าการวิจัยเชิงปริมาณหรือการวิจัยเชิงปริมาณมากกว่าการวิจัยเชิงคุณภาพหรือสถานะทั้งสองอย่างเท่ากันในคำตอบหรือในประเด็นหรือในวัตถุประสงค์ซึ่งเรากำลังดำเนินการวิจัยอยู่นะครับมันก็จะมีสถานะนะครับของความเด่นความเท่าเทียมหรือความด้อยนะครับของการวิจัยในแต่ละโสตเนี่ยแตกต่างกันนะครับก็จะสรุปออกเป็นสองโมเดลก็คือนะครับก็สถานะเท่ากันนะครับกับสถานะเด่นหรือสถานะรองกับทำคู่กันไปนะครับหรือทำก่อนหลังนะครับอันนี้ก็เป็นมิติของการวิจัยนะครับแบบผสมผสานวิธีนะครับกล่องนี้นะครับนักศึกษาก็สามารถดูได้นะครับว่านะครับถ้าเป็นนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับตัวใหญ่ก็หมายความว่าเน้นหรือให้ความสำคัญนะครับอ่าเป็นลำดับใหญ่นะครับลำดับมากนะครับแต่ถ้าเป็นตัวภาษาอังกฤษขนาดเล็กก็แสดงว่ากระบวนทัศน์หรือให้ความสำคัญกับกระบวนการวิจัยนั้นน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นลูกศรนะครับบวกหมายความว่าทำคู่กันไปนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการ หัวลูกศรนะครับชี้ไปด้านใดด้านหนึ่งก็แสดงว่าลำดับนะครับของความดำเนินการวิจัยเนี่ยนะครับเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังนะครับก็จะเป็นมิติสำคัญของการออกแบบการวิจัยนะครับก็มันแตกต่างกันนะครับเพราะว่าการจริงๆเราไม่สามารถ จะก็คือนับถ้าเป็นนักวิจัยมือใหม่นะครับก็จะเริ่มที่การวิจัยเชิงปริมาณก่อนหรือแล้วก็ตบท้ายด้วยการวิจัยเชิงคุณภาพหรือทำวิจัยเชิง คุณภาพก่อนนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยเชิงปริมาณนะครับก็ขึ้นอยู่กับประเด็นคำถามหรือโจทย์การวิจัยซึ่งนักศึกษาเลือกนะครับก็อันนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับหรือจะลองทำวิจัยดูก็ ยินดีนะครับ ต่อไปนะครับกระบวนการวิจัยในทางการวิจัยแบบผสมผสานวิธีนอกจากจะรู้จากมิติของการออกแบบการวิจัยแล้วนะครับกระบวนการวิจัยแบบผสมผสานวิธีเนี่ยก็มีหลักนะครับหรือกระบวนการคล้ายกับการวิจัยเชิงปริมาณหรือการวิจัยเชิงคุณภาพเพราะมันเป็นกระบวนการวิจัยนะครับที่เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับอันแรกนักศึกษาจะต้องรู้จักนะครับพิจารณาความเหมาะสมของการวิจัยแบบผสมผสานวิธีก่อนว่านะครับสมควรที่จะดำเนินการแบบผสมผสานวิธีหรือไม่เพราะบางคำตอบนะครับอย่างเช่นต้องการแค่พิสูจน์ทฤษฎีก็ใช้วิจัยเชิงปริมาณไปเลยไม่ต้องใช้ประสานวิธีให้เสียเวลาหรือต้องการสร้างนะครับหรือต้องการทำความเข้าใจนะครับกับเคสกรณีใดกรณีหนึ่งก็ใช้การวิจัยแบบคุณภาพไปเลยนะครับไม่ต้องมาใช้ผสมผสานวิธีให้มันเสียเวลานะครับเพราะการผสมผสานวิธีนะครับจะต้องออกแบบการวิจัยนะครับให้มันเหมาะสมนะครับจะต้องดูกลุ่มประชากรจะต้องมีกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลการตีความข้อมูลที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับดังดังนั้นจะต้องพิจารณาความเหมาะสมของการที่จะใช้นะครับอันที่สองนะครับพิจารณาจุดมุ่งหมายของการออกแบบการวิจัยแบบผสมผสานวิธีนะครับจุดมุ่งหมายก็คือนะครับดูว่านะครับคำตอบนะครับหรือโจทย์การวิจัยที่เราตั้งเนี่ยนะครับการวิจัยแบบไหนจะให้คำตอบนะครับมากกว่าน้อยกว่าแตกต่างกันอย่างไรดูลำดับความสำคัญนะครับก็จะสามารถกำหนดเป็นจุดมุ่งหมายได้ต่อไปนะครับสามารถเลือกออกแบบวิธีการวิจัยนะครับก็ก็มีสองมิตินะครับมิติเวลากับมิติของกระบวนทัศน์นะครับว่านักศึกษานะครับจะให้ความสำคัญกับมิติสองอย่างนี้อย่างไรในกระบวนการวิจัยเชิงผสมผสานนะครับต่อไปเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับตามกระบวนการวิจัยนะครับซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลในเชิงปริมาณก็ใช้แบบสอบถามหรือการทดลองนะครับการเก็บข้อมูลในส่วนของเชิงคุณภาพก็ใช้หลากหลายนะครับก็ทั้งการสังเกตนะครับการ สัมภาษณ์นะครับการ เข้าไปนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งหรือการมีส่วนร่วมนะครับก็เกิดขึ้นหลากหลายนะครับแล้วก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับการทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับโดยเฉพาะการใช้วิธีการ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลควบคู่ไปกับการเก็บข้อมูลนะครับเพราะว่าการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยนะครับที่เอามาใช้ในการวิจัยเชิงผสมผสานเนี่ยคือต้องการที่จะเน้นความสำคัญของการ ตีความข้อมูลไปด้วยระหว่างการเก็บข้อมูล คือไม่ไม่ต้องการแยกผู้วิจัยออกจากกระบวนการเก็บข้อมูลนะครับเหมือนกับการวิจัยเชิงปริมาณ แล้วก็ยืนยันความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้รับด้วยนะครับว่าถูกต้องตรงกันโดยการยืนยันแบบสามเส้านะครับ ซึ่งอธิบายไปแล้วว่ายืนยันจากแหล่งข้อมูลที่ต่างกัน ยืนยันจากวิธีการที่แตกต่างกันนะครับ หรือยืนยันจากเวลาที่แตกต่างกันว่าคำตอบหรือข้อมูลที่เราได้ยังตรงกันอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ตีความข้อมูลนะครับ ทั้งจากส่วนของการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยัง แล้วก็เขียนรายงานการวิจัยนะครับ ให้มันถูกต้อง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแบ่งออกเป็นเนื้อหาออกเป็น ห้า บทนะครับ มีบทนำบทแนวคิดทฤษฎีนะครับ บทวิธีวิจัย บทผลวิจัย แล้วก็สรุปอภิปรายเสนอแนะนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ และก็สุดท้ายนะครับ ข้อควรระวังของการวิจัยแบบผสมผสานสำหรับมือใหม่นะครับ การทำวิจัยแบบเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณเนี่ยนะครับ มันมีข้อระวังอยู่นะครับ เพราะว่าการเก็บข้อมูลเนี่ยก็ ถ้ามันเก็บต่างกลุ่มกันนะครับ อันนี้อันตรายเลยนะครับ เราจะทำยากนะครับ ดังนั้นต้องอถ้าข้อมูล กลุ่มประชากรต่างกันเนี่ยต้องเลือกจาก ต้องเลือกประชากร ถ้ากลุ่ม ตัวอย่างต่างกัน ต้องเลือกจากประชากรกลุ่มเดียวกันนะครับ อย่างเช่น เก็บจากประชากรจังหวัดนี้แต่ต่างอำเภอได้นะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันแบบนี้ได้นะครับ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ระบุความสำคัญว่าความเที่ยงความตรงเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อให้ คุณภาพของข้อมูลมีความน่าเชื่อถือโดยใช้การ ทำแบบ สามเส้านะครับ เหมือนที่อาจารย์อธิบายไปก่อนหน้านี้ แล้วก็การออกแบบการวิจัยลำดับก่อนหลังเนี่ยนะครับ ต้องให้ความสำคัญต้องดูดีๆนะครับ แล้วก็ มีการติดตามนะครับ follow up ว่าเป็นอย่างไรเป็นครบถ้วนถูกต้องตาม ที่เราดำเนินการนะครับเก็บข้อมูลมาแล้วก็ขยายผลไปยังกลุ่มอื่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เป็น มิติและกระบวนการของการวิจัยแบบผสมผสานนะครับ ซึ่งก็ฝากนักศึกษาอ่านเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนสาระสำคัญต่างๆครับ